มาทำความรู้จักนกแจ็คดอค่ะ นกเตือนภัยคนอันตรา
โอ้โห นี่นกหรือว่าแบบ
ย
SOS หรือว่ากล้องวงจรปิดคะพี่นิก
<laughs> มีผู้บุกรุกมีผู้บุกรุก
ใช่ไหมแบบกล้องจริงๆค่ะจะบอกว่ามีผลงานการวิจัยออกมาค่ะพี่นิกเขาบอกว่านกสายพันธุ์แจ็คดอว์มีความสามารถพิเศษนะคะด้านการประเมินความเสี่ยงนะคะที่น่าทึ่งมากเลยพี่นิก
<laughs> ใช่ อืม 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 ว้า
โดยมันสามารถระบุถึงตัวบุคคลที่มีแนวโน้มเป็นอันตรายได้ด้วย
เฮ้ยจริงเหรอเวอร์หมายถึงสมมุติคนสองคนเดินมาเนี่ยเขาจะแยกได้เลยเหรอคนนี้เป็นโจรคนนี้เป็นคนดีเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะพี่นิก อ่า ก็อาจจะมีการแบบดูก่อนว่าคนไหนมีความเสี่ยงมากกว่ากันอยู่ดีๆเอากิ่งไม้ไปฟาดเขาอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะมีการประเมินความเสี่ยงของเขาค่ะ
อ๋อ อุ้ยมีความฉลาดอ่ะ
นะฮะวิธีการของเขาเป็นยังไงรู้ไหมคะเขาจะมีการทำการฟังสัญญาณเตือนจากนกตัวอื่นค่ะพี่นิกอาจจะมีการทำงานกันอย่างเป็นระบบว่าแบบ
อืม อ๋อ เป็นได้
เธอคนเนี้ยดูไม่น่าไว้ใจเลยอะแล้วเมื่อคนนั้นเดินเข้าไปใกล้รังนางก็จะบินหนีออกจากรังทันที
ฉันว่าคือในวงของเขาอะใน community ของเขาอาจจะมีแบ่งไงมดทหารอันนี้เป็นนกทหารเลยไงเออเป็นห่น้าที่อะเออ
อ่าฮะ อ่า หมดเป็นหน้าที แบ่งหน้าที่กันทีนี้เนี่ยวิธีวิจัยคุณผู้ชมเขาบอกว่านักวิจัยทดลองนะให้คนที่ไม่รู้จักนกชนิดนี้นะเดินเข้าไปใกล้รังของพวกมันนะในขณะเดียวกันนักวิจัยจะเปิดเสียงของนกค่ะพี่นิกที่ถูกบันทึกไว้ก่อนหน้านี้นะ
อืม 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 อืม
พร้อมๆกันซึ่งทดลองเปิดเสียงนกทั้งแบบสัญญาณเตือนแบบเป็นภัยนะคะและเป็นเสียงนกที่สื่อสารทั่วไปในแบบไม่เป็นภัย
อืมอืม อืมอืม
นะฮะฉะนั้นหลังจากการทดลองแล้วเมื่อการทดลองเดินครั้งที่2เริ่มขึ้นใช้มนุษย์คนเดิมเนี่ยแหละเดินเข้าไปนกที่เคยได้ยินเสียงเตือนนะคะจะบินกลับมาภายในรังทันที
อืม อืมอืม อ๋อ
อ่า แล้วก็บอกว่านกพวกนี้จะตื่นตัวมากนั่นคือได้ยินเสียงเตือนครั้งแรกไงคะ
อ่า อ๋อ
ที่แบบว่าเป็นการเตือนแบบแจ้งภัยนะฮะแต่ในขณะเดียวกันนกอีกตัวที่ได้ยินเสียงสื่อสารแบบการเตือนทั่วไปการพูดคุยกันทั่วไปอะค่ะเขาก็จะกลับมาที่รังแต่ว่าก็ไม่มีการทุกข์ร้อนอะไรก็อยู่เฉยๆ
อ๋อ อืม อืม อ๋อ
ไม่ได้มีการลุกลี้ลุกลนใดๆ
มา
อันเนี้ยเขาเลยมีการวิจัยออกมาแล้วก็บอกว่าการเตือนของเขาเนี่ยมันเหมือนเป็นการเตือนบุคคลมีแนวโน้มที่จะแบบอันตรายได้ด้วยนะแบบนี้
อ๋ออ่ะ
ทีนี้จะพาไปรู้จักเจ้านกแจ็คดอนนะครับพี่นิกเป็นนกในตระกูลอีกาเพราะว่ารูปร่างเขาก็มีสีดำเห็นไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่เป็นโทนน้ำอืม
สวยงามมากๆค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
อย่าเน้นสวยงามมากเพราะมันไม่สวย
หนูชอบความแบบ exotic ดำเงา
<laughs>
แบบ
อ่ะอ่ะปะ
พอยังพอยัง
เหมือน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 อีกา
แล้วก็ที่ชอบมากก็ยังเป็นนกที่รักเดียวใจเดียวอีกจะมีคู่เพียงตัวเดียวไปจนวันตายฉะนั้นเจ้านกแจ็คดอจะชอบเข้าไปอยู่ในแบบว่าวรรณกรรมค่ะพี่ดิ
โอเค อืม อืมโรแมนติกอีก
เหมือนหนูแหละรักเดียวใจเดียวข้าวขาหมูคือข้าวขาหมู
ไม่จริง
จริงๆ